หากเครื่องซักผ้าของคุณไม่ได้ทำความสะอาดนานกว่า 3 เดือน ใช้น้ำยาล้างเครื่องซักผ้าฆ่าเชื้อกำจัดไรตัวนี้ เครื่องซักผ้าที่ไม่ได้ทำความสะอาดมา 3 เดือน มีแบคทีเรียมากกว่าโถส้วมถึง 500 เท่า จะทำให้ผู้สูงอายุและเด็กๆที่บ้านนอเกิดปัญหาผิวตามมาได้ เทลงในเครื่องซักผ้า เพียงเปิดเครื่องซักผ้าตามปกติ สูตรแอคทีฟออกซิเจนแทรกซึมลึกเข้าไปในช่องว่าง ง่ายและรวดเร็วโดยไม่ต้องแช่ แม้แต่สิ่งสกปรกที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ก็ทำความสะอาดได้ด้วย ฆ่าเชื้อขจัดสิ่งสกปรก มีแบคทีเรียไรสิ่งสกปรกมากมายตามซอกมุมของเครื่องซักผ้า เพื่อสุขภาพผิวของคนในครอบครัว ต้องทำความสะอาดเป็นประจำ ทำความสะอาดเดือนละครั้ง เพียงทะเลในเครื่องซักผ้าก็ทำความสะอาดได้ ง่ายและสะดวก หลังล้างยังได้กลิ่นหอมจางๆ ตอนนี้โรงงานขายตรง จัดส่งฟรีทั่วประเทศ 10 ถุงเพียง 699 บาท รีบสั่งซื้อเลย